สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันกับรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะเป็นประจำค่ะเรานำเอาความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวคุณผู้ชมเองและคนที่คุณผู้ชมรักนะคะมาพูดคุยกันค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคไข้หวัดค่ะเป็นโรคมหาชนใครๆก็เป็นนะคะเราจะมาดูซิว่าเรามีวิธีการป้องกันโรคไข้หวัดได้อย่างไรนะคะวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะนายแพทย์ฐิติวัฒน์ ช่างประดับอายุรแพทย์ด้านโรคติดเชื้อโรงพยาบาลพญาไท2ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอเป็นหวัดมันเป็นง่ายใช่ไหมคือเกิดมาทุกคนต้องเป็น
ก็เป็นแทบทุกคนครับ
ทำไมมันถึงติดง่ายขนาดนั้นคะคุณหมอโรคหวัด
เนื่องจากว่าร่างกายเรามันไม่มีภูมิต้านทานต่อโรคหวัดนะครับ มันเป็นเชื้อไวรัสส่วนใหญ่
ค่ะ อ่า
คราวนี้เชื้อมันอยู่ในอากาศเราหายใจกันตลอดเวลาพอหายใจเอาไอ้บริเวณอากาศที่มันมีเชื้อหวัดเข้าร่างกายเราก็เลยติดหวัดกันไป
ค่ะ อื ม ค่ะ คือหนึ่งเชื้อโรคมีอยู่เยอะด้วย
นะครับ มีอยู่แล้วครับ เชื้อมันมีอยู่ในอากาศอยู่แล้วครับ
แล้วเราต้องหายใจเข้าไปทุกวันอีก
ใช่ครับ
ถูกไหมคะคราวนี้ถ้าเกิดมันเป็นง่ายโดยส่วนใหญ่เวลามดเห็นทั่วไปในโลกใบนี้เนี่ยอะไรที่เป็นง่ายมักจะหายง่าย
ถูกต้องครับ
หวัดมันหายง่ายไหมคะ
หายง่ายครับ โดยทั่วไปเนี่ยร่างกายเราก็จะกำจัดเชื้อหวัดออกจากร่างกายได้เอง
ค่ะ
โดยกระบวนการของภูมิต้านทานร่างกายนะครับ
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่ก็ 5 วัน 7 วันก็หายแล้วนะครับ
อืมค่ะคราวนี้พอเราพูดว่าเราเป็นเรื่องโรคหวัดมันมีอาการยังไงบ้างถึงจะรู้ว่าโอเคเนี่ยฉันเป็นโรคหวัด
ก็คือส่วนใหญ่แล้วโรคหวัดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนบน
ค่ะ
ก็คือจะมาด้วยเรื่องของอาจจะเป็นไข้ต่ำๆปวดเมื่อยตามตัว
ค่ะ อืม
ไอมีเสมหะ แล้วก็มีน้ำมูกใสออกมา
ค่ะ อ๋อน้ำมูกต้องใสด้วยใช่ไหมคุณหมอ
อันนี้ น้ำมูกอาจจะใสหรือข้นก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ
อ๋อค่ะ อันนี้คือการเป็นโรคหวัดแล้ว
ใช่แล้ว
ไออาการที่พูดกันมาเมื่อกี้ค่ะคุณหมอต้องมีสักกี่วันคะ
ส่วนใหญ่อาการนำแค่วันเดียว อาการเช่นแบบเรารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว
อืม
พอวันรุ่งขึ้นก็จะมีอาการน้ำมูกไอเจ็บคอมีเสมหะตามมานะครับ
ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องมีครบทุกอาการใช่ไหมคุณหมออ๋อ
ไม่จำเป็นครับแต่คราวนี้เนี่ยในความรู้สึกของคนทั่วไปคือว่าอาการหวัดก็คือการที่มีน้ำมูก
ค่ะ อืม
เป็นไข้และมีน้ำมูกออกมา
ต้องแบบต้องเสียงคัดคัดหายใจแบบเสียงเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรอย่างนี้อืมโรคหวัดมันมีประเภทไหมคะคุณหมอหรือว่าทุกคนก็เป็นหวัดหมด
แน่นจมูก ใช่ครับ จริงๆแล้วไข้หวัดเนี่ยก็จะมีเป็นประเภทใหญ่ๆก็คือ2 ประเภทก็คือเป็นหวัดทั่วไปหรือว่าเป็นไข้หวัดใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นแบบนั้น
แหล่งกำเนิดของมันเหมือนกันไหมคะคือเชื้อโรคในอากาศเหมือนกัน
เชื้อสาเหตุก็คือเป็นเชื้อไวรัสเกือบทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ก็คือ มาจากในสิ่งแวดล้อมนี่แหละนะครับเป็นเชื้อไวรัสคราวนี้เนี่ยไอ้เชื้อไวรัสไข้หวัดธรรมดากับไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันคนละสายพันธุ์กัน
อืม ค่ะ เป็นคนละนามสกุลว่างั้น
นะครับ ใช่ครับเป็น
ค่ะ
หน้าตาอาจจะแตกต่างกันทำให้ความรุนแรงของโรคแตกต่างกันครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นไข้หวัดธรรมดากับไข้หวัดใหญ่ความแตกต่างอยู่ที่1เป็นเชื้อโรคคนละสายพันธุ์
ถูกต้อง
2อาการต่างไหมคะ
ต่างครับเพราะว่า
ต่างยังไงเอ่ย
อาการถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข้ปวดเมื่อยตามตัวเล็กน้อย
อืม อืม
แล้วก็เริ่มมีไอมีน้ำมูกแบบนั้นแต่ว่าถ้าไข้หวัดใหญ่ส่วนใหญ่เรามักจะพบว่าคนไข้เนี่ยจะมีไข้สูงนะครับปวดตัวค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อา อื ม คือทุกอย่างเป็นหนัก
ใช่ครับแล้วก็
อืม
อาการไอเสมหะน้ำมูกบางคนมากน้อยต่างกันแต่ว่าอาการหลักๆก็คือเรื่องของไข้กับอาการปวดเมื่อยตามตัวพวกนี้ไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวจะนอนซมติดเตียงแบบนั้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ นอนแบบลุกไม่ไหวเลยบางทีเราเป็นเราก็หลายวันด้วยไหมคุณหมอ
ใช่ ใช่ส่วนใหญ่ก็5-7วันที่จะเป็นหนักมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาส่วนใหญ่เราก็ยังออกไปทำงานได้เป็นไข้หวัดก็ใส่หน้ากากสั่งน้ำมูกกินยาลดน้ำมูกอันนี้ก็ยังสามารถไปทำงานได้ครับอันนั้นหวัดธรรมดา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ไข้หวัดใหญ่นี่แบบ
ก็คืออาการจะดูรุนแรงก็คือมีไข้สูงปวดตัวเยอะนะครับอันนั้น
กินยายังไงก็ไม่หาย
ใช่ครับนอนซมอย่างเดียวอยู่กับบ้านใช่ครับ
ต้องไป ต้องไปหาคุณหมอ
ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่แนะนำว่าอาจจะต้องมาโรงพยาบาลนะครับมาดูอาการกันนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ สมมุติค่ะคุณหมอสมมุติว่าเราเป็นไข้หวัดธรรมดาเราไม่ซื้อยาทานเลย
ครับ
เรานอนเฉยๆเราหายไหม
จริงๆหายถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดานะครับก็คือพวกนี้ก็คืออาการร่างกาย
ค่ะ
ระบบภูมิต้านทานของร่างกายเราจะกำจัดตัวเชื้อออกจากร่างกายได้เองนะครับ
ค่ะ
5-7 วันอันนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่อันนี้ยิ่งในกลุ่มเสี่ยงครับเช่นคนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุอายุเกินกว่า
อืม ค่ะ อา
60-65 ปีขึ้นไปนะครับเด็กเล็กนะครับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับหรือว่าคนไข้ที่มีโรคประจำตัวอยู่
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
เช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคปอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้แนะนำว่าอาจจะต้องมาโรงพยาบาลเพราะว่าอันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนของไข้หวัดใหญ่นะครับ
อ๋อ ค่ะก็แล้วแต่อีกเนาะว่าเราเป็นในช่วงไหนแต่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยคือมันจะไม่ไหวเองอะคือมันจะไม่สามารถนอนอยู่บ้านเฉยๆได้เองถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ ใช่แล้ว คือ ใช่ ส่วนใหญ่เราก็ไข้สูงนอนอยู่บ้านวันหนึ่ง2วันถ้ามันไม่ดีขึ้นส่วนใหญ่เรา
เราก็ไม่ไหวแล้วแหละ
คนไข้ก็จะมาโรงพยาบาลกันเองครับเราก็จะรู้ตัวกัน
เออ ค่ะคราวนี้คุณหมอคะมันมีไหมคะว่าโอเคเข้าใจแหละว่าเชื้อโรคมันมาอยู่ในอากาศธรรมดาคราวนี้ร่างกายของเราล่ะคะถ้าเชื้อโรคมันเข้ามาช่วงไหนเราจะมีความเสี่ยงในการติดไข้หวัดได้มากกว่าคนธรรมดา
อ๋อ ช่วงที่ร่างกายเราอ่อนแออันนี้ต้องตอบเป็นแบบเหมือนกำปั้นทุบดิน
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ก็สังเกตดูอย่างเช่น ช่วงนี้พักผ่อนน้อยเครียดมากนะครับอันนั้นระบบกำจัดเชื้อของร่างกายเราก็จะอ่อนแอลงมานะครับ
อืม ค่ะ อืม
ช่วงนั้นถ้าเกิดว่ามันมีเชื้อโรคเข้ามามันก็จะติดเชื้อได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ในผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือนอยู่ช่วงนั้น
อืม
ร่างกายก็จะอ่อนแอมากกว่าช่วงปกตินะครับ
อื มค่ะ
อันนี้ก็คืออาจจะทำให้เกิดการป่วยได้ง่ายนะครับ
ค่ะ มันมีโรคหรือว่ายาบางชนิดที่ทำให้เราเป็นหวัดหรือเป็นไข้หวัดทั้งไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่ะมากกว่าปกติมีไหมคะ
คือยาที่ทานแล้วทำให้เป็นหวัดได้ง่ายหรือว่าติดเชื้อได้ง่ายส่วนใหญ่จะเป็นยาที่กดภูมิต้านทานนะครับก็จะเป็นยาที่ใช้รักษาเกี่ยวกับพวกโรคมะเร็งหรือว่า
อืม อ๋อ
โรคข้ออักเสบแบบนี้นะครับที่เป็นยากดภูมินะครับซึ่งอันนั้นถ้าแต่ว่าคุณหมอที่จ่ายก็จะคือยาพวกนี้ไม่สามารถซื้อตามเคาน์เตอร์ได้อยู่แล้วใช่
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปหามากินตามบ้านอย่างนี้เป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
ค่ะคุณหมอคะอยากให้คุณหมอแนะนำค่ะสำหรับคนไข้เอาเป็น2กรณีนะ1คนที่เป็นหวัดอยู่กับ2คือคนที่ยังไม่ได้เป็นแต่อยากจะป้องกันร่างกายให้ห่างจากโรคหวัด คุณหมอมีวิธีการแนะนำอย่างไรคะ
โอเค ถ้าในกรณีที่คนไข้เป็นหวัดอยู่แล้วนะครับก็คือพยายามดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับอันนี้แล้วก็
ค่ะ อืม น้ำเย็นได้ไหม
จริงๆแล้วน้ำเย็นเนี่ยจะทำให้คอแห้งมากขึ้น
ให้กินน้ำอุณหภูมิธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปกติครับใช่แต่ว่าให้ดื่มน้ำให้เยอะนะครับช่วงนั้น
ค่ะ อืมคำว่าเยอะนี่กี่แก้วดีคะคุณหมอ
โดยทั่วไปเราแนะนำว่า8-10แก้วต่อวันอยู่แล้วอาจจะต้องให้มากกว่าเดิมเล็กน้อย
ค่ะ มากกว่า10แก้วเล็กน้อยสัก14อะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ประมาณนั้นได้
13 14 แก้วต่อวันนะคะสำหรับคนป่วยที่เป็นโรคหวัดอยู่
ใช่ครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหารมื้อหนักเพราะว่าอาจจะต้องให้ทานอาหารเบาๆที่ย่อยง่ายนะ
ค่ะ อืม อืม เออมันเกี่ยวกันเหรอคุณหมอเราเป็นหวัดมันเป็นเรื่องของอากาศไม่ใช่เหรอ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราทานอาหารที่เป็นมื้อใหญ่มื้อหนักเนี่ยร่างกายจะต้องใช้พลังงานอีกส่วนหนึ่งในการย่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามันย่อย
เออเหมือนใช้แบตเปลืองใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เออค่ะ
ก็คือเราก็ต้องสะสมพลังงานเอาไว้เพื่อที่จะใช้กับการกำจัดเชื้อโรค
ค่ะ อื
ดีกว่าร่างกายก็จะไม่อ่อนเพลียแต่จริงๆคนไข้ที่เป็นหวัดเนี่ยเขาจะทานไม่ค่อยได้อยู่แล้วจะเบื่ออยู่แล้ว
ม ค่ะ เอาเหรอเออ
ใช่จะรู้สึกเบื่ออาหารทานได้น้อยอยู่แล้วก็คือทานอาหารที่มันย่อยง่ายอันนี้ก็จะดีกับโรคนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือคนที่เป็นโรคหวัดสำหรับคนปกติล่ะคะอย่างเรายังไม่ได้เป็นอยากจะป้องกันอย่างไรบ้าง
ใช่ ออกกำลังกาย
อืม
ทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับอันนี้ก็คือ
ยากนะ
อันนี้
<laughs>
<laughs> ครับ
ค่ะออกกำลังกายทำร่างกายให้แข็งแรง
ดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็ปริมาณที่คุยกันไปแล้วคือ 10-14แก้วขึ้นมา
ค่ะ ประมาณนี้
อันนั้น
พวกวิตามินซีล่ะคุณหมอ
วิตามินซีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีรายงาน
ค่ะ
ในการวิจัยทางการแพทย์นะครับว่าในคนไข้ที่ขาดวิตามินซีจะป่วยเป็นหวัดได้ง่าย
อืม ค่ะ อืม
คราวนี้ก็คือเขาก็เลยมาทำการศึกษาใหม่
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าเอาให้ทานไปแล้วเป็นยังไงมันก็มีการศึกษาทั้งที่ช่วยป้องกันและบางการศึกษาก็ไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงวิตามินซีเนี่ยช่วยจริงไหมนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืมแต่ถ้ากินมันก็ไม่ได้มีโทษอะไรถูกไหมคุณหมอ
ก็ไม่มีโทษถ้าไม่เกินขนาด
ค่ะ ก็รับประทานได้นะคะดูแลร่างกายให้เขาเรียกว่าให้แข็งแรงออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่คราวนี้ยังมาสงสัยค่ะคุณหมอมาสก์เนี่ย
ครับ
สมมุติว่ามาสก์เนี่ยเรามาสก์ไปแล้วเราเป็นหวัดแล้วเราจามใส่มาสก์ตัวเอง
ครับ
ก็เท่ากับเราดมเชื้อโรคเรากลับไปป่ะคุณหมอ
อ๋อจริงๆแล้วในตัวเรามันยังมีอยู่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเอาไปเยอะขึ้นมากกว่าเดิมครับ
เอาเหรอ คือเข้าไปมันก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหมเพียงแต่ว่า
ใช่ใช่ครับ
กันไม่ให้
ไม่ให้แพร่กระจายไปให้คนอื่นนะครับการใส่หน้ากากอันนี้คือป้องกันไปให้คนอื่นในกรณีที่เราเป็นแล้วแต่ว่าในกรณีที่เรายังไม่เป็นแล้วก็ต้องมีการเดินทางเข้าไปในที่ที่มีกลุ่มชนเยอะๆเช่นอยู่บนรถไฟฟ้าที่แบบแออัดในห้างแบบนี้ครับอันนั้นก็ใส่ไว้ก็ป้องกันคนอื่นที่บางคนเขาเป็นแล้วเขาไม่ได้ใส่หน้ากากมันก็จะกระเด็นมาหาเราได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ห้างอะไรอย่างงี้เนาะอ๋อค่ะ อ๋อ มันก็จะสามารถช่วยกรองได้เหมือนกัน
ได้ครับได้
ถูกไหมคะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะได้รับความรู้เบื้องต้นไปแล้วนะคะแต่ความรู้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ